เอาครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
เบิกทรัพย์สวั
ั
ค่
สดีครับผม
บ
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อนี้ก็ขออนุญาตสถานที่ก่อนเนาะคะเนาะ เมื่อนี้เบิกทรัพย์มาวัดสะมณี กามาตามสายบุญนะคะมื้อนี้กามาขอพรปู่โพด ไผมาขอก็ได้ตลอดแอดมาสัมผัสเบิดกับผู้ใดมาแก้บนอยู่นี่
อืม
ปะโทเพิ่นถือเลขแหมเพิ่นมาขอให้เลขเขาเพิ่นจะเข้าแหม
ครับ
เพิ่นได้ผลไม้มาแก้บนอยู่วัดสามณีหลายหลายคนมื้อนี้
เออ
ก็สิเก็บคลิปฝากพ่อแม่พี่น้อง ว่าผู้ใดถือแน่เขาตองวดตัวใดใดตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เบิกทรัพย์กับบ่พลาดที่จะมาขอปู่โพด เพราะว่าเบิกทรัพย์ตั้งแต่โดนละล่ะเบิกทรัพย์มาขอให้เลขแตกสามตัวอยู่นี่แตกอีหลีไหมเบิกทรัพย์ได้มาล่ำแก้บนอยู่นี่เป็นประจำนะคะ
อืม
กับบ่ได้มาโดนแห้งละมื้อนี้คือพ่อหรือว่าภูมิเพิ่นเอิ้นมากับว่าจักได้มาขอพรสาธุแตกเลยเนาะแตกสามในเด้อปู่เบิกทรัพย์ก็จะนำผลไม้เก้าอย่างแล้วก็มาล่ำถวายปู่ขอให้ออกสองหนึ่งสี่งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่าเบิกทรัพย์คือคือพ่อนาเบิกทรัพย์ดูแท้
ครับ
พ่อดูจังไดพี่น้อง
ไปลาวเนาะ
ดีใจน้ำพี่น้องเด้อเมื่อคืนนี้ผู้ใดไปลาวเขาได้กันเป็นหมื่นเป็นแสนเขาไปลาวเขาได้ค่ะเลขลาวออกสองสี่สองสองสี่ถ้าออกสองหนึ่งสี่ เอฟ ซี รวย อยู่ในไล่กลุ่มแตกแซวซะอยู่ค่ะเบิกทรัพย์ลงให้อยู่สองหนึ่งสี่ลาววันนี้นะวสันบอกว่านี่เขาเลยถือสองสี่กันหลายหลายมีผู้แก่หัวหมูเด้อค่ะมีผู้ใจดี
อืม ครับผม
ส่งเงินมาให้เอาหัวหมูไปแก้ผู้ไหผีว่าสั่นเอาไปเด้อว่าสั่น
ครับ
ได้น้ำคักน้ำแน่ว่าสั่นดีใจน้ำเด้อค่ะที่แตก เมื่อวานนี้ได้ไปคืนทูบให้ ทูบอยู่หันให้น้ำมาน้ำมาเฮียนเลยบ่ย่านแล้ว
ครับ
น้ำมาบอกเลขเลยว่าต้องบ่ย่านเลยเมื่อคืนนี่ แล้วมาอีหลีพี่น้องเอ้ย ว่าสิอุบอิบอุบอิบไปซื้อผู้เดียวอดบ่ได้ย่านมันตรงเลขดังเขาปล่อยก่อนได้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่าคือฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นนำมาอีหลีค่ะ ฝันที่แรกนั่นฝันว่าคนคือจังสีลบสิ ขาล่าฟันกันนี่แหละสองฟังแล่นสิตีกันเบิกทรัพย์อยู่หมองกลางได้แล่นหนี แล่นหนีเขาไปหลีในในที่เจ้าของแล่นน้ำซ้อยไปเขาเลยเห็น บาดนี้เขาเลยสินำมากก็เลยแล่นเขาไปว่าเจ้าของบ่มีส่วนเกี่ยวของเด้อหมู่เจ้าผิดกันขอยบ่ได้ผิดกันว่าซั่น เขามาเลยเห็นอันเป็นที่เจ้าของแหละแต่ว่าบ่คุ้นแหมแต่ว่าบ่แม่นที่ที่เจ้าของอยู่ในปัจจุบัน
ครับ อืม
เป็นที่ในอดีตชาติแหมค่ะ แต่มีผู้หญิงผู้หนึ่งคือจังสิเป็นแม่นี่แหละว่า อันเจ้าเตรียมของไว้หยังหลายแท้แม่ว่าซั่นของเต็มอยู่น้ำพื้นนี่ถุงมีแต่ถุงบักหลายๆนะของเต็มเลยสิเอาไปเฮ็ดโรงทานว่าซั่นสิไปเฮ็ดโรงทานสิไปทำบุญว่าซั่นเอาคือเฮ็ดหลายแท้ว่าซั่นสิให้ประชาชนปลดหนี้ปลดสินเพิ่นว่า
อืม
สิให้โชคให้ลาภสามตัวก็ต้องหลายแน่ล่ะของไหว้เพิ่นว่าแต่เอ้าคือคือว่าสิปลดหนี้ปลดสินคืออยากปลดนำแท้ว่าซั่นในความฝันสิบ่ปลดจังได๋ก็คันได้ขึ้นธูปแล้วจังไดก็ได้ปลดเพราะว่าหมู่บ้านนี่ขึ้นธูปบ่ได้ขึ้นคือเก่าเบิกทรัพย์บ่ได้เว้าให้ฟังแม่นบ่
ครับ
สุเทียไปขอจะขึ้นเก้าดอกมื้อวานนี่ภูมิเพิ่นให้ขึ้นสิบหกดอกก็เลยขึ้นสิบหกดอกบาดเมื่อคืนเลยฝันว่าแม่ยิ่งผู้นี้ล่ะเป็นแม่ในอดีตชาติเพิ่นว่าคันได้ขึ้นธูปสิบขึ้นธูปแล้วจังใดก็ต้องปลดหนี้ปลดสินได้เพิ่นว่า
ขึ้นธูปกี่ดอกนะครับ
ขึ้นสิบหกดอกเมื่อวานนี่ทุเทียขึ้นเก้าดอกแต่ว่าหันบ่เอาเป็นเลขดอก
โอ้ ครับ อา
เลขมันมีอยู่
โอ้
บาดนี้เนาะเหลือเตอตื่น
ครับ อา
ตื่นแล้วรับไปฝันอีกว่าฝันเจ้าของมีขาหรือหาดหลังไง
ครับผม
แต่ว่าหันไปเซาเขาเซาเขาไว้ในห้องเจ้าของเซาน่ะเดือนละสี่พันมันถ้าเป็นสองชั้นบาดนี้ปานเฮียนหลังหนึ่งพุ่นละใหญ่หลาย
อืม
ก็เลยเอิ้นน้องพารวยนี่เข้าไปมาเบิ่งห้องใหญ่ว่าซั่นญาติพี่น้องมาหุมเต็มอยู่พี่น้องมายามว่าซั่นพี่น้องอยู่แจใดมาหมดเลยเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกว่าป้าน้องคืออยู่หรูหราแต่ว่าซั่นก็เลยว่าอยู่น้ำใหญ่บ่ละน้องได้บอกน้องสาวว่าอยู่น้ำบ่คันมึงอยู่น้ำใหญ่สิให้ผ่อนซอยกันออกคนละครึ่งเดือนละ
อืม
สองพัน ว่าซั่นจาก สี่พัน น่ะมันมีสองชั้นพุ่นเด้โตก็อยู่ชั้นล่างใหญ่สิอยู่ชั้นเทิงว่าซั่นในความฝันหั่นน่ะ
อืม
นี่ละเลขที่เพิ่นนำมาบอก สี่พัน สองพัน ก็เลยตีเป็นสี่ศูนย์ศูนย์กับสองศูนย์ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์ กับ สองศูนย์ศูนย์
แต่ว่าอันมักสองตัวหลายกว่ามักสี่ศูนย์กับสองศูนย์
อื
ก็ย่านตรงเลขดังเพิ่นเนาะมันฝันเด้
ม ครับ อา
อันนี้ความฝันเลยเด้
ความฝันนะครับผม
เอาเลยบ่เบิ่งเลยบ่
เอาเลยครับ มาเลยครับผม เออ
ย่านซื้อบ่ท่านแต่เบิกทรัพย์บ่ทันได้ซื้อดอกพี่น้องหมานหมานก่อนเมื่อคืนดีใจนำเด้อลาวเบิกทรัพย์แตกบอกว่าให้ไปลาวก็ไปอีหลีพี่น้องสองสี่ไปก่อนเด้อไปเอาทุนมาซื้อรัฐบาลไทยก่อนว่าซั่น
อืม อืม
แตกสองสี่ได้เกือบสามตัวได้เมื่อคืน เอฟ ซี ได้จนจนได้เมื่อคืนนี่
อืม
ดีใจน้ำเด้อค่ะมาออกคลิปนี้ก็ดีใจน้ำ เอฟ ซี ว่าถือเล่าสองสี่นะคะค่ะให้โชคให้มาเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดก็เลี้ยงหัวหมูหรือว่าทำบุญมากก็ให้โชคให้มานสู่ผู้สู่คนให้รวยกว่าเก่าเด้อค่ะพี่น้อง
เอ่อ แสดงว่า
เห็นบ่
ตามมาเลยใช่ไหมครับ เบิกทรัพย์
เอาไปสุเทียย่านเพิ่นนำบัดเมื่อคืนบ่ย่านแหมให้เพิ่นนำโลดแหมเพิ่นจะนำมาจังซั่นล่ะจักสิเป็นจังได
อืม ฮัลโหลครับครับผม
มื้อนี้ก็เลยมาขอพรอยู่วัดสะมณี
ครับ
เพื่อจะให้เลขตัวนี้แตกนะคะกะบ่อยากให้เป็นตัวอื่นหลายตัวเนาะค่ะเนาะกะอยากให้เป็นสองหนึ่งสี่นะคะแต่ยังย้ำรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ
อืมนะพี่
ครับรัฐบาลไทย
เป็นสองหนึ่งสี่คือเก่าเด้อค่ะ ของอ้ายเด็กกดไปของอ้าย
ครบแล้ว
อืมเอาบานนี้
ครับดูตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะครับผม
บริษัทกับเบื้องหลังไม่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอันท้ายๆคลิปเนาะค่ะเบื้องคลิปให้จบเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้แอดมินนำ
อืมสี่ศูนย์ศูนย์นี่เพิ่นมาบอกบ่ค่ะว่าอั่น
ค่าเช่าห้องนั่นแหละห้องหรูหราแห้งสี่พันบาท
อืม
แต่ว่าก็เลยเอิ้นน้องมาหารว่ามาอยู่นำบ่ คันจะเอาอยู่ก็ออกคู่ละสองพันแต่ว่าหันมักสี่ศูนย์กับสองศูนย์หลายกว่า
อืม
อืมครับ
ค่ะเมื่อนี้มีโอกาสได้มาวัดสะมณีนะคะ อ่าบ้านพักตบเนาะ
ค่ะ
เคยมาขอปูโคใจแตกสามโตได้มาล่ำอยู่นี่ล่ะงวดนี้ก็สิขออีกถ้าพี่น้องมีโชคมีลาภจะ
อืม
บนน้ำแอดมินก็ได้เด้อผลไม้แล้วก็แอดสิเป็นผู้ล่ำถวาย ขอให้แตกสองหนึ่งสี่นะคะ หรือว่า หนึ่งสี่สองหรือว่ากลับไปกลับมาในนี่ขอให้แตกเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นโชคเป็นลาภเนาะค่ะ งวดนี้ก็ให้ลำลำรวยๆปังๆกันสู้ผู้สู้คนเนาะค่ะก็คิดว่า สิบ่เข้าอยู่บ่ สิบ่เข้าอยู่บ่ส่งคันไปบอกให้เพิ่นนำเพิ่นก็นำแหม
อืม
คันบอกให้มาหาก็มามาแต่ที่แน่ๆปู่ไหผีได้หัวหมูละเด้อค่ะ
อืม
ได้หัวหมูแล้วเมื่อคืนไปลาวสองสี่นะคะที่แอดมินลงคลิปแรกคือว่าให้ไปลาวก่อนเพราะว่าฝันว่าได้ขามลาวสองหนึ่งสี่ให้ไปลาวก่อน แตกยี่หลีสองสี่อันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
มีข่าวมีหลุดการตัดสินใจอยู่กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางมีความเสี่ยงนะคะ คลิปนี้ก็ให้ร่ำรวยสุผู้สุคนกดแชร์ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อค่ะ
คร
ค่ะขอบัคุณพี่เบิกทรัพย์หลายๆค่
บขอบคุณครับ
ค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ